เหมียวทำไรวันนี้เหมียวจะพาทำไก่ผัดพริกแห้งโหระพาค่ะ มาดูวัตถุดิบของเรากันค่ะพริกแห้งตำใบโหระพาเนื้อไก่แล้วก็กระเทียมสับค่ะเริ่มทำกันเลยค่ะกระทะให้ร้อนใส่น้ำมัน
พริก มาเริ่ม ตั้ง
แล้วก็ใส่กระเทียมสับกับพริกแห้งลงไปได้เลยค่ะผัดพริกกับกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ
ผัด
พอกระเทียมของเราเริ่มหอมแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เหมียวใช้เนื้อไก่เป็นส่วนน่องเลาะนะคะ เนื้อส่วนน่องจะมีความอร่อย เพราะมีความแน่นและชุ่มฉ่ำกว่าอกไก่ค่ะ มาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะพูน น้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวอย่างละหน่อยค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ผงชูรสกับผงปรุงรสอย่างละ1ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะรสชาติของไก่ผัดพริกแห้งใบโหระพา
ค่ะ รส
จะมีความเผ็ดร้อนเค็มนิดหวานหน่อย กลมกล่อมหอมใบโหระพาค่ะ ผัดไก่ของเราให้สุกได้เลยนะคะ พอไก่ของเราสุกแล้วเราก็มาชิมรสชาติกันค่ะ
คะ
ถ้ารสชาติถูกใจเราแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
คลุกเคล้าสักนิดให้ใบโหระพาของเราสลดนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ เมนูนี้มีข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยค่ะ
ไก่ผัดพริกแห้งโหระพาของเหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมียวด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย